สวัสดีครับ วันนี้นะครับบีมจะมาแชร์ครับการทำธุรกิจแบบไม่มีต้นทุนนะครับ แบบฉบับที่บีมทำมาแล้วได้ผลนะครับ ในในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ หลายคนไม่รู้จะไปยังไงไปไม่เป็นนะครับ ไปไม่ถูกเลยนะครับ หาทางออกไม่เจอเลยว่า เราไม่มีเงินทุนแต่เราอยากทำธุรกิจทำยังไงนะครับ วันนี้บีมจะเอาความลับที่บีมไม่เคยบอกกับใครมาเลยนะครับ เอามาบอกทุกคนนะครับ ผมวันนี้ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับบีมจะไปหาก่อนเลยว่า ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ลูกค้าเขาต้องการอะไรอยู่ อะไรที่เป็นปัญหาต่อเขา และเขากำลังตามหาอะไรอยู่นะครับบีมจะเข้าไปในกลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook กลุ่ม หรือว่าตามดูตามโพสต์นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่หน้าฟีดทั่วไปนะครับ ว่าตอนนี้นะครับเขามีปัญหาอะไรกันนะครับบีมก็จะเข้าไปณจุดจุดนั้น เสร็จแล้วนะครับ บีมพอบีมรู้ว่าปัญหาคืออะไรเสร็จแล้วใช่ไหม บีมก็จะไปดูเลยครับ โรงงานที่เขาผลิตสินค้าตอนนั้น โรงงานไหนทำสินค้าตอนนั้นอยู่นะคะบีมจะเข้าไปขอความรู้กับเขาเลยว่า เออ พี่ครับ ผมอยากรู้กระบวนการ การทำงานแล้วก็ตั้งแต่ขั้นแรกครับ ยันขั้นตอนสุดท้ายครับ ว่าเขามีการทำงานยังไงนะครับ ถึงจะผลิตสินค้าและบริการให้กับลูกค้านะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้ายังไงนะครับบีมจะไปขอความรู้ตรงนั้น แล้วก็ ความรู้อะไรที่บีมต้องใช้บ้างนะครับ ความรู้อะไรที่บีมต้องตอบลูกค้าบ้างนะครับ แม้กระทั่งรูปภาพนะครับ แม้ว่ากระทั่งวิดีโอนะครับ การทำงานนะครับบีมจะขอหมดเลยนะครับ ทุกคน เราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลานะครับ เพื่อเราจะเตรียมตัวนะครับ รับความรู้นะครับ จาก คนที่ให้ความรู้กับเราเนาะ เพื่อเอาความรู้ตรงนั้นนะมาทำการตลาดนะครับ มาเผยแพร่ให้กับลูกค้าเราได้รับรู้นะครับ ว่าเออโอเคนะ สินค้าตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ บีมจะเอามาทั้งหมดเลยตรงนี้ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่า เราสามารถที่จะอธิบายในเรื่องของสินค้าเนี่ยได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ทุกคน เนี่ยบีมจะบอกว่า ทุกธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายของทุกอย่างของบีมนะครับ บีมไม่เคยลงทุนก่อนเลยทุกคน บีมจะเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ จับเสือมือเปล่าตลอดนะครับ เพราะว่าบีมรู้นะครับว่าตอนนี้ การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ แปลว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ มันเกี่ยวกับการใช้ความคิดนะครับ ใช้หัวการค้านะครับ ทุกคน มันอยู่ที่ตรงนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset หนึ่งนะครับ ที่บีมอยากจะบอกเพื่อนทุกคนนะครับว่าการที่เราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราคิดเสมอว่าเรามาเพื่อให้ไม่ได้มาเพื่อขอนะครับ ทุกการขายของของเรานะครับ มันจะมาแบบ เรามาเพราะเราให้เขาจริงๆนะครับ ไม่ได้ยัดเยียดแต่อย่างใดนะครับ ทุกคน แล้วลูกค้าเขาจะรู้สึกสบายใจมากนะครับ เวลาที่มาซื้อของกับเรา แล้วเขามั่นใจด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเขาได้ ศึกษาข้อมูลมาละเอียดดีแล้วนะครับ ถึงมาส่งมอบบริการให้เขาเนาะ เนี่ยคือสิ่งที่บีมอยากจะบอกทุกคนนะครับ ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุน คุณแค่มีความตั้งใจนะครับ ความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไป ตอบโจทย์ลูกค้าบางกลุ่ม เพื่อให้เขาได้สินค้าและบริการที่เขาอยากได้นะครับ และอยากให้เพิ่มแถม mindset นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางคนนะครับชอบพูดว่า โอ๊ย คนขายกันเยอะแล้วนะครับ ฉันคงขายไม่ได้หรอก ตอนนี้มาไม่ทันแล้ว แต่บีมจะบอกเลยนะครับ มันไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากที่จะมาลงมือทำอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าคนเรานะครับ บีมฝากไว้คิดนิดนึงว่า คนในประเทศเราเนี่ยมี เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านคนเนี่ยครับ คนมาขายของเนี่ยแค่ไม่น่าจะเกิน สิบยี่สิบ ล้านนะครับ เหลืออีกต้อง ห้าสิบ ล้านคนครับ ที่เขายังเป็นลูกค้าอยู่นะครับ ที่เขารอคอยที่จะซื้อสินค้าเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นเลยครับ ว่าเราจะมาสายไปหรือว่าเราจะมาช้าไปนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวกับว่าวันนี้คุณลงมือทำแล้วคุณได้ผลแน่นอนนะครับ แบบที่บีมได้ผลมา บีมไม่มีผลกับไอ้ ปัญหาที่ผ่านมาสถานการณ์ที่ผ่านมาบีมไม่มี ผลกระทบเลยนะครับ แล้วก็บีมสามารถที่จะสร้างธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานไม่ว่าจะเป็นขายของเนี่ยบีมขายดีตลอดนะครับ และบีมก็เชื่อว่าความรู้นะครับที่บีมให้ในวันนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม ครูบีมสร้างธุรกิจจากศูนย์